เริ่มจากกางขาทั้งสองข้างออกนะคะหายใจเข้าประสานมือไว้ด้านหลังนะคะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆพับตัวไปด้านหน้าค่ะ เท้า วางอยู่กับพื้นกางเท้ากว้างๆเพื่อจะเพิ่มพื้นผิวที่แตะกับพื้นให้ได้มากที่สุดถ่ายน้ำหนักมาให้มาด้านหน้าเล็กน้อยนะคะให้ส้นเท้ารู้สึกเบานะคะส่งมือข้ามศีรษะไปค่ะ3 2สุดท้ายค่ะ ปล่อยมือค่ะเอามือวางที่พื้นวางลงด้านในเท้าค่ะ แล้วนั่งยองๆลงนะคะมือพนมเข้าหากันนะคะถ้าใครยองๆแล้วส้นเท้าลอยขึ้นแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่ไหวนะคะใครที่ทรงตัวไม่ได้จริงๆเอาหมอนมารองใต้ก้นก็ได้นะคะ เอาหมอนมาลอง แบบนี้ก็ได้นะคะสำหรับมือใหม่นะคะจะได้อยู่ได้ค้างท่าได้นานเพิ่มขึ้นนะคะกางข้อศอกออกพนมมือไว้ตรงกลางระหว่าง หน้าอกนะคะ3 2 1ทีนี้นะคะเอาข้อศอกขวาอยู่ด้านในเท้านะคะยืดแขนขวาไปให้ถึงพื้นนะคะถ้าไม่ถึงเอาหมอนมารองก็ได้นะคะถ้าใครถึงพื้น ก้มตัวเอียงตัวไปแขนซ้ายชูขึ้นมองด้านบนค่ะ ค้างไว้3 2 1เปลี่ยนข้างค่ะเอามือซ้ายวางด้านข้างลำตัวค่ะ ขออนุญาตเอาหมอนออกนะคะจะได้ ความตึงเพิ่มเนาะ ยกส่งแขนขวาขึ้นหาเพดาน อีกลมหายใจนึงค่ะ จากนั้นค่ะเอามือวางด้านหลังค่ะเราวางก้นลงนะคะเราจะยืดขาซ้าย งอขาขวายืดขาซ้ายเนาะ ขาซ้ายยืดตรงกระดกเท้าขึ้นนะคะเท้าขวาเปิดออกมาหน่อยไม่ต้องแตะกับต้นขานะคะแขนกลางออกค่ะหายใจเข้า หายใจออกเอนตัวไปทางซ้ายหลังมือ วางด้านหน้าของข้อเท้า เอาข้อศอกขวาเอามือขวาแตะที่ด้านหลังส่งศอกขวาขึ้น หาเพดานค่ะ หรือจะเอื้อมมือไปจับเท้าถ้าใครจับถึงก็จับจับไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะ หายใจลึกๆยาวๆ3 2 1ยกลำตัวกลับมาค่ะ เหมือนจะไม่เหนื่อยเหนื่อยนะจ๊ะ Slow down ก่อนสักครู่นะคะก่อนจะเปลี่ยนข้างเนาะ เปลี่ยนข้างนะคะ ยืดขาขวาตรงไปด้านหน้า งอเข่าซ้ายเข้ามาค่ะเท้าไม่ต้องแตะส้นเท้าก็ได้นะคะหายใจเข้ายกแขนทั้งสองข้างขึ้นเอียงหลังมือขวาวางหน้าข้อเท้าค่ะ ใครจะยกแขนตรงก็ได้หรืองอศอกมาจับที่ ท้ายทอยก็ได้นะคะส่งศอกขึ้นหาเพดานนะคะ หรือใครที่อยากได้ความก็ เอามือซ้ายไปจับปลายเท้าค่ะแล้วบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดานมองข้ามไหล่ซ้ายขึ้นหาเพดาน3 2 1ยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เอาเท้าทั้งสองข้างประกบกันนะคะแล้วกระพือขาเป็นท่า butterfly นะคะเป็นการ ให้ข้อต่อสะโพกได้ทำงานนะคะ3 2 1ค่ะแล้วนอนลงค่ะ งอเข่าขึ้นนะคะ เอามือจับที่ข้อเท้านะคะแล้วให้หัวไหล่ในการรับน้ำหนักนะคะหายใจเข้าหายใจออกยกสะโพกขึ้นค่ะ ค้างไว้3 2 1วางหลังบนหลังกลางหลังล่างแล้ววางสะโพกลงค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นใหม่อีกทีนะคะเมื่อกี้ขึ้นสัก50-60% ครั้งนี้เราจะยืดขึ้นให้มากกว่าเดิมสัก 80-90% นะคะหายใจเข้าหายใจออกยกสะโพกขึ้น ค้างไว้3 2 1ค่อยๆวางหลังวางก้นลงค่ะแล้วกอดเข่าสองข้างเข้าหาหน้าอกค่ะหายใจเข้านะคะหายใจออกยกหน้าผากขึ้นค่ะเกร็งหน้าท้องเกร็งหน้าอกค่ะ อีก3ลมหายใจค่ะ 2 1วางศีรษะลงค่ะ นอนหงายนะคะมือวางข้างๆก้นนะคะยืดขาตรงค่ะ ยืดขาตรงขึ้นไปค่ะหายใจเข้านะคะหายใจออก เท้าขวา เท้าขวาลงนะคะ งอเข่าได้นะคะหายใจเข้าเท้าขวาขึ้นหายใจออกเท้าขวาลงหายใจเข้าขวาขึ้นหายใจออกขวาลงค่ะ เข้า ออกค่ะอีก3ครั้งเข้า ออกอีก2ครั้งค่ะเข้า ออกครั้งสุดท้ายค่ะหายใจเข้า ออก ค้างไว้เท้าไม่แตะพื้นนะคะ ซ้ายค่ะเข้าขึ้น 2 4 5เขาวางลงค่ะ ท่านี้ได้ กล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะ หายใจเข้าหายใจออกกางแขนทั้งสองข้างออกนะคะแล้ว เอาแขนเอา ทิ้งหัวเข่าขวา มาหามือขวานะคะแล้วมองบิด ลำตัวมองไปที่หัวไหล่ซ้ายนะคะพยายามให้หัวไหล่ซ้าย ติดพื้นไว้นะคะ เอาไว้3 2 1กลับมาตรงกลางค่ะเปลี่ยนข้างค่ะหายใจเข้าหายใจออกเอาเข่าซ้ายลงที่พื้น แล้วมองข้ามไหล่ขวาไปนะคะ3 2เอามือซ้ายจับหัวเข่าดันเข่าให้ติดพื้นช่วยได้นะคะ4 5กลับมาตรงกลางค่ะ ทีนี้เอามือไปที่ หน้าเท้าหรือหลังเท้าแล้วแต่สะดวกเลยนะคะเราจะทำ Happy Baby โดยการดันสะโพกลง เอามือดันเท้าลงหาพื้นแล้วเอาฝ่าเท้าดันขึ้นหาเพดานนะคะตามกันนะคะค้างไว้3 2 1กลิ้งซ้ายกลิ้งขวานะคะ เป็นการนวดหลังกันนิดหนึ่งนะคะ นี่ ทีนี้เอา มือสองข้างวางลงเนาะ นี่ต่อกันไหวไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะไปต่อด้วยท่า โต๊ะดีกว่า เท้าห่างกันหนึ่งช่วงสะโพกนะคะ ให้เท้าชี้ไปด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นท่าสะพานโค้งนะคะ ดันฝ่ามือ เข้าหาลำตัวนะคะวางมือไว้ข้างกับศีรษะนะคะหายใจเข้าหายใจออกยกสะโพกขึ้น ยกลำตัวขึ้นค่ะ ค้างไว้3 2 1ปักศีรษะลงที่พื้นค่ะแล้วค่อยวางหลังบนหลังกลางหลังล่างแล้วค่อยวางสะโพกลงค่ะ ออกค่ะชิดอกค่ะ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวา แล้วก็ค่อยตะแคงยกตัวกลับขึ้น
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ